นิทานเลืองเท่าเจ็ดไหกินเข้าเมื่อละเจ็ดหวดกินน้ำเมืม่อละเจ็ดไหส่วนนิทานและเรื่องลาวจะเป็นแนไรนั้นเดี๋ยวเข้าไปติดตามฟังพร้อมๆกันเลยในปางกรมีเมืองหนึ่งสือว่าเมืองจำปานคร อยู่มามือหนึ่งมะเฮสีของพญาจำปานาครได้ออกลูกมาเป็นลูกซ้ายมีห่างกายพิดแปลกจากคนธรรมดาเลา้าคิงสูงใหญ่กินเข้ามือละเจ็ดหววกินน้าม,มือละเจ็ดไหยสาวบ้านสาวเมืองต่างก็ห้องลาว,วาเท่าเจ็ดไห แตโพอาายุของลราได้สาวปีล้วก็ได้เข้าบวชยูวัดได้สามพันศาแล้วก็สิกอยู่ต่อมาเมื่อหนึ่งเท่าเจ็ดไห่ได้ถวนเอาต้นไม้แขนใหญ่อยู่แคมทางไปทิ่มไว้แคมทาน้ำของพอเหือสะเพาของพวกพอข่ามาโจดแคมทา พวกเขาก็้ากันเอาเครื่องของเสื้อผ้าและแผ่นแพ้พที่เปียกซุมตากใส่ขอนไม้ของเท่าเจ็ดไหยแยต่กุ๊กหยุนสุดปลายพอหอดยามค่ายแลงแสงแดดอ่อนเท่าเจ็ดไหได้ลุงไปอาบน้ำ แล้วก็เห็นเสื้อผ้าและเครื่องของที่พวกพ่อค้าตากไส่ขนไม้ที่ล้าถิ่มไว้จุนเต็มแล้วจึงใจให้ให้พวกพ่อค้าว่าเป็นอย่างพวกเจ้าจึงเอาเครื่องของมาตากไส่ขนไม้ของค่อยจูงผ้ากันเอาอกเดี๋ยวนี้ค่อยสิเอาขนไม้เมื่อเหตุฟื้นดังไฟหนึ่งเข้า เมื่อพวกพอค่าได้ยินเท้าจเจ็ดห้เววาขึ้นแนวนั่นต่างก็พากันหัวขวนเท้าแล้วพากันเว้าขึ้นว่ามึงคือสำหาวแท้คันมึงแบกได้แท้นั่นเครื่องของที่พวกกูตากไว้นั่นก็เอาไปโลดแต่ถ้ามึงแบกโบได้ให้ม้านบพวกกู ท้าเจ็ดไ้ได้ฟังพวกพอค้าเว้าท่าไทยก็คิดใจให้จึงเอิ้นสาวบ้านมาเป็นสักขีพยานแล้วแล้วก็แบกขนไม้ขึ้นไซบายางขึ้นท่าไปยางสบายพวกพอค้าต่างก็ตุกตะลึงและอัศจรรย์เงิดง้อ และอยู่ต่อมามื่อหนึ่งท้าวเจ็ดไหอยากไปยามปูตาที่เมืองหาดซ้ายฟองซึ่งอยู่ทางทิศเหนือและอยากไปพาจนภัยทางหน้าเพื่อทดสอบวิสาอาคมท้าวจึงกราบลาพอแม่แล้วลงไปท่าน้ำขอขี่เหืือไปนำพวกพอฆ่าเดินสะเพา พวกพ่อข้าต่างก็ิยินดีให้เท้าไปนำขอเพียงเต,ต่ท้อเหือซอยกันก็พอพอมาหอดแก้งกระเบา่าก็มีเหือสะเพาพวกพ่อข้าคาแก้งอยู่หลายลำย้อนเท้าละครลูกซ้ายของพญาละครเพลงได้เอาท่อนไม่ไงมาเห็ดลักลีตัดน,น้ำของเพื่อเอาปลา เท่าละครไส้กําปั้นตนเองตอกลักลีเลียนกันทีทีทเ็ดไห้บ่มิปองเดินเฮือพวกพ่อค้าต่างโกพากันห้องใสให้ล้าถอนลักลีออกแต่ล้าวก็บยอมและเมื่อนั่นเองเฮือสะเพาของเท้าเจ็ดไหก็มาหอดพอดี เท่าเจ็ดไหาจึงบอกให้เท่าละครถอนลักลีออกเพื่อจะได้เดินทางผ่านไปแต่เท่าละครโกบอยอมเท่าเจ็ดไหาจึงถอนลักลีทิมจนมดุดเมื่อเท่าละครเห็นแนวนั้นโกใจให้จึงกระโดดเข้าใส่เท่าเจ็ดไหาในทันทีทั้งสองต่อสู้กันไปมาในที่สุดเท่าละครโกอ่อนยอม และขอเป็นลูกน้องติดตามเท่าเจ็ดไหไปนำพอเมื่อเดินทางมาฮอดเมืองโคตบูลเท่าเจ็ดไหและเท่าละครก็ได้พ้กกันยางเลาะเล่นตามบ้านเลยเห็นเท่าบุญกำลังแกเกวียนห้อยเล่มมาโตกันในเกวียนแต่ละเล่มได้บรรจุเข้าเปลือกจนเต็ม ท่าเจ็ดไหได้เข้าไปใกล้แล้วดึงเกวียนของเท่าบุญไว้เฮ็ดให้เกวียนนั่นยุดทันทีเท่าบุญเห็นแนวนั่นก็เกิดความโมโหจึงกระโดดเข้าใส่เท่าเจ็ดไหในทันทีทั้งสองตตอสู้กันไปมาในที่สุดเท่าบุญก็ออนยอมและขอเป็นลูกน้องติดตามไปนำ พอไปถึงเมืองไัยหนามก็เห็นเท่าคำกำลังแก,ก่โกไม่ไพ่พันโกซึ่งผูกติดกันยาวเยียดเท่าเจ็ดไห้ได้เข้าไปใกล้แล้วเอาตีนเยียบส่นไม้ไผ่ไว้เท่าคำลากโกไม่ไผ่จังใดโก็โบปไปเมื่อเห็นเท่าเจ็ดไห้เยียบส่นไม้ไผ่ของตุนไว้ แล้วจึงกระโดดเข้าสู่กับเท้าเจ็ดไห่ในทันทีและในทีสุดเท้าคำก็อ่อนยอมและขอเป็นลูกน้องเดินทางไปนำํำเท้าทั้งสีเดินทางไปหลายวันก็ไปถึงเขตเมืองหาดสายฟองพอถึงแคมบึงใหญ่แห่งหนึ่งก็ได้พ่อจินายโม่พวมขวดขวยอยู่ เท้าเจ็ดห่จึงสั่งให้เท่าละครเข้าไปหักขาจินโม่นั่นเพื่อจะมาจีกินงายเท่าละครก็ได้เข้าไปกุ่มหักขาจินโม่ไปมาแต่หักจังไดก็โบได้นายที่สุดก็ถือจินอนโม่ดีดฟงจนไปตกอยููหนองพญา ท้าเจ็ดไห่เห็นคือแนวนั่นก็สร้างให้ท้าบุญเข้าไปอีกท้าบุญก็ได้กระโดดเข้าใส่กินานโมยางแหงหวังจะฮักเอาขามันไปจีกินง่ายแต่ก็ถือก,กินไยโมดีดฟ่งจนไปตกอยู่หนองเทวดาเก้าเลี้ยวท้าเจ็ดไห่เห็นท้าบุญถืกกินายโมดีดฟ่งคือแนวนั่น จึงสั่งให้เท้าค้ำเข้าไปเท้าคำ้ำโกโบโลซากระโดดเข้าใส่จิเนโมในทันทีแต่สู่กำลังแห้งของจิเนโมบาไหวจึงถืกมันดีดฟงไปตกอยููบึงธาตุหลวงเมื่อเห็นจิเนโมดีดเท้าทั้งสามฟงไปขึ้นแนวนั้นเท้าเจ็ดไหาก็ใจให้ายหลาย แล้วจึงกระโดดเข้าหักขา้า้ของจินนยมูในทันทีแล้วแบกไซบาไปพักพรอยู่ศาลาแคมบึงคอยถ่าเท่าทั้งสามกลับมาพอค่ายแรงแสงท้องหลับไปไหม่เท่าทั้งสามโกได้กลับมาแล้วพวกเขาโกพากันไปซอกหาไฟมาจีกินนาย เมื่อนั่นเองพวกเขาได้แน้นเห็นแสงไฟหูงม้าเต่ไก่ๆท้าวเจ็ดไทยจึงสั่งให้ท้าวละครไปขอเอาไฟเพื่อมะจีจีนายท้าวละครตามแสงไฟนั่นเข้าไปก็เห็นไฟลูกแดงอยู่ข้างตูกน้อยหลังหนึ่งท้าวจริงห้องถามไปว่า มีไผอยู่บ่พอไฟเดเดอทันใดนั่นก็ได้มีเสียงห้องตอบมาวา้าเอาเตะทานเดอต้นฟืนนั่นสิเอาไปไว้นึงเข้าเท่าละครก้มเป๋่าไฟฟูฟูทันใดนั่นยายยากเท่าก็ปลอมตัวเป็นยายยาจำสวนแล้วก็เอาซุ่มงวมเท่าละคร แล้วก็หักขาขังไว้ในหินเมื่อบ่เห็นเท้าละครกลับมาเท้าเจ็ดไหายกแตงเท้าบุญไปตามแต่ก็ถืกย,ย้ายอยากเท้าเอาซุมเล็กง้วมเอาเมื่อบ่เห็นเท้าบุญกลับมาเท้าเจ็ดไหาย็ได้สั่งให้เท้าค้ำไปตามอีก แต่ก็ถึกย้ายยักเอาซุ่มกวมมเอาไปฮักขาไว้น้ำกันเมื่อคอยถ่าเท่าทั้งสามโบกลับมาเท่าเจ็ดหายจึงตามไปพอหอดแล้วเท่าก็ห้องถามว่าในตูบนี้มีคนอยู่โบขอไฟเด้อ ท่านใดนั่นก็ได้ยินเสียงตอบมาวา่าเอาแต่ทานเนอส่วนด้นฟืนนั่นสิเอาไว้ดังไฟหนึงเขา้าในขณะทีเท่าเจ็ดไหยก้มเป่าไฟอยู่นั่นยายอยากเท่าก็เอาซุ้มเล็กกวมเอาเท่าทันทีเท่าเจ็ดไหาย่้อตีนทำซุ้มเล็กฟงแตกกระแจกกระจายแล้วเท่าก็คั้วดึงผม หนาผากย้า,ายอย,ยากทางลงกับพื้นดินอย่างแหงย้ายอยากเท่าขออ่อนขอยอมจากนั่นเท่าเจ็ดไห้ก็ให้ให้ย้ายอยากเท่าว่ามึงเอาลูกน้องก,กูไปไว้ใสจงบอกมาเดี๋ยวนี้ถ้ามึงบอบอกกูสิค่ามึงทิมย้ายอยากเท่าทางย่านทางสัน แล้วโก็บกว่าได้เอาเท้าทั้งสามไปขังไว้ในหินใหญ่อยู่ทางหลังตู้เมื่อเอาเท้าทั้งสามออกมาจากหินแล้วเท้าเจ็ดไหก็บังคับให้ยายยากเทาเป่าเอาพวกเขากลับคืนมาคือเกา่ายายยากเทาไล่ม้วนแล้วเป่าใสเท้าทั้งสามที่นอนสลบอยู่ ทันใดนั่นพวกเขาก็คืนมาดังเกา่าจากนั่นเท่าเจ็ดไหก็ได้สั่งสอนย้ายเท่าว่าแต่นี่เมื่อหน้ามึงยาได้หากินคนอีกเนอย้ายยักเท่าก็หับปาก เมื่อเท้าทั้งสามกับคื้นมาแล้วพวกเขาก็ดีอกดีใจแล้วพากันคนเอาฟื้นไปดังไฟจีขาจีนในมู่กินจนอิม่มจากนั้นพวกเขาก็พากันนอนพักพรอยู่ศาลาแค้มหนองนั่นอย่างมีความสุขพอหุงเศร้ามือใหม่มาเท้าทั้งสี่ก็พากกันเข้าไปในเมืองหาดสายฟอง แล้วขอกราบทูลพญาปูตาเมื่อพญาปูตาเห็นหลานมายามก็ดีอกดีใจหาอันเปรียบบ่ได้เท่าเจ็ดให้ได้เล่าเรืองลาวที่เมืองจำปาสู่พญาปูตาฟังอย่างละเอียดจากนั้นพญาปูตาก็ได้สั่งให้เสนาอามาตพากันทําลาบาสีให้เท่าทั้งสี อย่างคือขึ้นมวลซืนพระญาปูตาได้สอนเท่าเจ็ดไ่ให้เฮียนหู้ฮียสิบสองคองสิบสีฮียสิบสองนั่นแมนบาวภัยเสนาเพิ่นให้เฮียนเอาส่วนคองสิบสีนั่นแมนพวกพระญาและอามาทั้งหลายให้เฮียนเอาแล้วไปประพฤติปฏิบัติปกครองบ้านเมือง เมื่อเท้าเจ็ดไห่พักอยู่น้ำปูตาได้ทรงเดือนก็กราบลาปูตากับเมื่อปกครองจำป่าแทนโพและสร้างสาบ้านเมืองสืบโตไปขอขอบใจลายๆที่ติดตามฮับเบิร์นฮับซุม้ม